สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมอสสไปเดอร์แมนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปใน map ก่อนนะครับ แล้วผมจะสอนลงด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นชุดสไปเดอร์แมนนะครับ คุณดูแล้วนะครับ ใครไม่สามารถใช้ได้นะ ใครพูด monster เวนอม นะครับ ใช้ไม่ได้เลย แล้วมันก็มีดาบมาให้นะครับโผล่ที่ช่องดาบนะ ให้ตีแรงมากเลยครับ ก็หนึ่งผมจะมาลองใส่สไปเดอร์แมนเนาะที่เราเห็นรองเท้าของสไปเดอร์แมนเป็นสีดำนะครับ พอมองข้างนอก รู้ปะ มันจะเป็นแบบเป็นสีแดงนะครับทำให้กระโดดสูงขึ้น ก็เวนอมนะครับต่อไปนะครับ เวนอมนะครับ เวนอมก็เป็นชุดน่าเกลียดมากหน้ากากนะครับ กระโดดถึงเลยนะเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึงครับ การลงมอดก็ไม่นานหรอกนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วต่อไปนะครับ ผมจะสอนลงมอดนะครับ นะครับ ออกก่อนนะครับ ออกนะครับ ออก นะครับ นะครับ คุณแค่ต้องมีอันนี้นะครับ โหลด Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ นี่ครับ ต้องเข้าตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเรียกดูนะครับ ไปตรงคำว่าร้อนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปนะครับ เลื่อน เลื่อน เดี๋ยวผมต้องเลื่อนไปก่อนนะ มอดที่ผมโหลดคือมอดนี้ครับ ไปนะครับ ไปเลื่อนไป การหานานหน่อยนะครับ เลื่อนไปเกือบสุดนะครับ แล้วเราก็ เออลืมไปครับ นี่ครับเราก็จะไปเจอมอสนี้นะครับ Spider-Man Mod วี หนึ่ง ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ มันใช้ได้ด้วย ก็เป็นมอสแบบนี้นะครับ คุณก็กดติดตั้งนะครับ ครับ ติดตั้งแล้ว ตั้งแล้วนะครับ คุณก็ไปกดตรงนี้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมอสมันก็จะขึ้นให้เลยนะครับ แล้วคุณก็เข้าไปที่นี่นะครับ โหลดมันคู่กันครับ ไป ก็หนึ่งคุณต้องมี Minecraft พี อี แบบแพงก่อนนะครับ เพื่อจะเล่นได้ครับ เข้าไปมันก็จะมีมอนมาให้ครับ ไปแล้วนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ คุณนะครับเข้าไป ไปนะครับ รอก็จะรอช้าหน่อยนะครับ แบตผมใกล้หมดแล้ว มันก็จะขึ้น ชุดให้นะครับ จริงๆมันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ให้นะครับ คุณต้องไปหยิบในนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดจะมีคลิปอะไรมาใหม่ก็ยังไม่รู้นะ ไม่ใช่ครับ ครับ แล้วผมลืมอะไรจะบอกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะครับ ด้วยนะครับ